ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับผม สำหรับเกมที่สามสิบเอ็ดเนี่ยผมก็ได้ตายนะครับแล้วก็เพื่อนของเราเนี่ยสามารถเก็บคิวไปได้นะครับหนึ่งตัวแล้วแล้วก็ อ่า ไล่กันอยู่นานนะครับสำหรับฉากนี้นะ นี่ก็จะขอกอเวลาเป็นคูณสองนะครับ นี่ครับก็ไล่กันไปไล่กันมาแบบนี้ เนี่ยก็พันยาพันยาเสร็จก็ เข้าไปชาร์จทันทีครับ ยิงเข้าไปเพื่อนร่วมทีมเรียบร้อยผมก็ สามารถพาทีมชนะได้ตรงนี้ผมก็ดักอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ยิงเข้าไปครับล้มตัวหนึ่งนะแล้วก็ผมก็ อ่าก็ซ้ำศพไปนะ แล้วเขาครับ เข้ามาชาร์จสองตัวแต่ว่าปืนล็อกตัวไกลนะ แล้วเบอร์สี่ของเราก็ไม่รู้ว่าทำไมครับแต่ไม่มีปืนนะครับ แต่ว่าก็เหมือนเดิมครับผมเบอร์หนึ่งนั้นสามารถคิวศัตรูไปได้และเราก็สามารถชนะมาในวินนี้นะครับผม ก็สำหรับในตาที่สี่นะครับผมของเกมนี้นะก็ผมก็จะเล่นเป็นฟาร์มานะครับแล้วก็เหลือบเห็นตรงนู้นตัวหนึ่งก็พยายามยิงให้ล้มครับผม เรียบร้อยครับผมก็ยิงล้มไปได้นะ ตัดมาตรงนี้ครับก็ไม่มีอะไรครับเราสามารถเอาชนะไปได้อย่างง่ายดายครับสำหรับตานี้ตานี้นะผมโดนพลิกมา สามสาม นะครับผมก็ปาระเบิดไปก่อนแล้วก็เจอศัตรูตรงนี้นะผมก็หยิบทอก้อนมานะแล้วก็ไล่ยิงเข้าไปนะครับผม เนี่ยก็ไล่ตามไปไล่ตามมานะครับก็ลงมาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วผมก็ตายไปครับแล้วเราก็เหลือสี่ต่อสองครับ แต่ว่าเพื่อนของเราก็เทรดมาได้หนึ่งตัวนะครับผมซ้ำไปเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วยังไงครับขึ้นมาอีกหนึ่งตัวตรงนี้ทอก้อนเรียบร้อยผม โดนเข้าไปแล้วจังหวะนี้เพื่อนเล่นสไนนะครับ ยิงไปเรียบร้อยครับเบอร์สี่ยิงดาวไปหนึ่งแล้วว่า ไม่รอดครับผมโดนชาร์จไป ก็ เกมที่สามสิบสองครับผม สำหรับเกมที่สามสิบสองเนี่ยผมก็วิ่งมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ยิงล้มไปหนึ่งตัว แล้วผมก็วิ่งมาตรงนี้อีกนะครับผมเพื่อพยายามยิงช่วยเพื่อนนะแต่ว่า ก็ช่วยได้แค่นิดเดียวนะครับเพราะว่าเพื่อนเก็บคิวไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับผม ก็ ยู เอ็ม พี นะผมยิงไปนะเพื่อนก็ช่วยเรายิงนะทำให้เรารอดชีวิตมาได้นะครับก็ สำหรับตรงนี้นะผมก็โดนซ้ำไปนะผมทำให้ผมตายไปนะ แล้วเราก็แพ้ไปนะครับเสมอหนึ่งหนึ่งนะตรงนี้ผมก็ตายอีกแล้วนะครับผมแล้วก็เพื่อนก็ตายนะครับผมสำหรับตาที่สามนะ ตาที่สี่นะครับผมผมก็พยายามยิงศัตรูอยู่ตรงนี้นะครับผม ว่าศัตรูได้ทำการเข้าหลังและทำให้ผมนั้นตายไปแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพื่อนของเราก็สามารถพลิกเกมและ สามารถเอาชนะได้นะครับผมในตานี้ทำให้เรานั้น ขึ้นมาตีเสมอได้แล้วครับตรงนี้ผมก็ไปยิงล้มหนึ่งตัวนะครับผมซ้ำไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ตัวนี้นะ ผมพยายามชักลูกกระสุนลูกซองอยู่หลายครั้งนะผมแต่ว่ามันก็ชักไม่ได้สักทีผมก็เลยวิ่งตัดสินใจเข้าไปชาร์จเลยละกันครับผม ก็ยิงไปหนึ่งนัดครับเขาก็เจ็บนะครับผมเราก็วิ่งไปหาเพื่อนโดนเพื่อนคิวไปนะ ตรงนี้ครับผมผมถือทอก้อนมานะครับผม แล้วก็ยิงล้มไปหนึ่งนะครับแล้วก็รอเขานะผมใช้โอไลออนเสร็จนะ จากวันนี้ก็ยิงไปเลยครับยิงรอเลย แล้วก็เป็นเพื่อนของเรานะสามารถเก็บคิวฝั่งศัตรูไปได้นะครับผมเกมที่สามเกมที่
ก็สำหรับเกมที่สามนะครับผมเราสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง นะครับผมขออภัยนะครับผมที่ไม่ได้อัดนะผมลืมกดอัดนะครับผมไปเกมที่สี่นะ
ครับเกมที่สามสิบสี่ครับผม เกมที่สามสิบสี่เนี่ยผมก็เป็นสายสนับสนุนนะครับผมสำหรับในตาที่สองนะก็ตัดมาเลยนะครับ นี่นะก็ยิงสนับสนุนเพื่อนไปครับตอนก็ยิงไปเจ็บอยู่ครับผม เพื่อนก็โดนแมงมุมล็อกมานะแล้วศัตรูพยายามจะโถมนะครับผมก็ยิงช่วยเพื่อนไปอีกนะครับผมแล้วเพื่อนก็ตัดสินใจชาร์จนะครับ ก็พยายามช่วยนะครับผมแต่เพื่อนก็สามารถเก็บคิวไปได้แล้วโอเคจังหวะนี้ครับเราอยู่ตรงนี้ครับผม ยิงครับพยายามยิงครับไม่ให้ศัตรูมาทางนี้นะ ก็ศัตรูก็ได้ทำการวิ่งไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนก็เก็บคิวไปครับ สำหรับเกมนี้นะผมมี เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผมแล้วก็ เอ เอ็น เก้าสี่ นะคือจะเอา เอ เอ็น ยิงก็ได้นะผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้อง เอ็ม พี ไฟว์ นะวิ่งเข้าไปครับจังหวะนี้โชว์โง่ไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมล้มไปครับ แต่ว่าเพื่อนของเรานั้นก็สามารถมาเก็บงานตัวที่ทำให้ผมล้มได้นะครับผมแล้วก็ทำการฮิวยากันขึ้นมาหรือเปล่าครับ มาครับอีกหนึ่งตัวตรงนี้ครับผม ฮิวยากันอยู่ครับ ฮิวเสร็จครับผมเบอร์สี่ก็วิ่งเข้าไปชาร์จครับ เรียบร้อยครับผม ตรงนี้ผมเล่นเป็น วี เอส เอส นะครับผมแล้วเราก็นำไป สองหนึ่ง แล้ว จังหวะนี้ก็พยายามยิงช่วยเพื่อนครับตัวนั้นก็เจ็บครับก็ดาวไปครับตรงนี้ มาวิ่งมาเจอพอดีเลยจังหวะนี้ยิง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 เข้าไปครับนึกว่าจะแพ้แล้วก็งัดหัวล่วงไปครับเรียบร้อย แล้วก็พยายามจะวิ่งเข้าไปชาร์จครับแต่ก็โดนแมงมุมของใครก็ไม่รู้ครับผมดักไว้ตรงนี้ ก็โคตรช้าผมบอกเลยแล้วก็ยิงครับซ้ำศพซ้ำเข้าไปครับโอเคครับ ด้วยความที่ผมมีหมวก อ่าหมวกเลือดนะครับผมก็หิวได้เรื่อยๆนะตรงนี้ก็วิ่งมาช่วยเพื่อนนะครับผมเห็นศัตรูกำลังชุบกันแล้วก็เรียบร้อยครับผมล่วงไป เรียบร้อยจบครับตรงนี้ก็เป็นตาสุดท้ายแล้วหรือเปล่าครับผมก็เรามีสามศัตรูมีสองตัดมาตรงนี้ศัตรูเหลือหนึ่งนะครับผมและศัตรูก็ได้ทำการยิงเพื่อนผมล้มไปแต่ว่าผมก็ทำการเก็บงานให้เพื่อนนะครับผมทำให้เราชนะไป ได้ในวินนี้นะครับผมพากแทบไม่ทันแล้วผมเทรดกันไปเทรดกันมาสำหรับเกมที่สามสิบห้า เกมที่สามสิบห้านะผมก็เล่น เอ็กแปด คู่ใจนะผมก็ยิงล้มไปหนึ่งนะครับมาตรงนี้ก็ตกไปข้างล่างนะครับผมแต่ว่าก็สามารถชนะได้ ตรงนี้ครับผมตัดมาตรงนี้ก็ศัตรูพยายามโถมนะครับผมแต่ว่าเราดักยิงกันสามคนแบบนี้ก็ไม่สามารถโถมได้สิครับ ก็จังหวะนี้คนเรานำครับพยายามเจาะไอ้วอลครับแต่ว่าแน่นอนครับมันไม่ต้องเจาะอยู่แล้วมันมีช่องนะ ตรงนี้นะครับผมวิ่งมากับเพื่อนครับ แล้วเพื่อนก็ยิงไปแล้วเราก็ยิงไปครับผมช่วยกันยิงนะทางบนมาครับผมไม่ทันได้สวนนะครับสวนไปนิดนึง นะครับผมไม่ทันได้ฆ่าครับ จังหวะนี้เพื่อนก็เข้าไปเข้าหลังเรียบร้อยครับผม ทำให้เราสามารถเอาชนะได้อีกแล้วนะผมในเกมนี้ก็เกมที่สามสิบหกแล้วครับผมเกมที่สามสิบหกเนี่ยผมมี เอ็ม พี ไฟว์ นะผมแล้วก็ยิงศัตรูนั้นดาวไปหนึ่งตัวแล้วครับผม เพื่อนของเราสำหรับเบอร์สองนะครับผมก็โดนศัตรูยิงล้มแล้วก็ซ้ำไปตรงนี้เรานำอยู่ผมพยายามจะเข้าไปเช็คแล้วก็เรียบร้อยผมเราโดนแบบนี้นะโดนดัก ก็รอดยากครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับเพื่อนของเราใช้ Desert นะครับยิงศัตรูเข้าไปครับยิงเข้าไปยิงเข้าไปครับตามไปยิงครับเรียบร้อยผมเราสามารถฆ่าศัตรูไปได้ครับ ตรงนี้นะผมกับ ยู เอ็ม พี คู่ใจนะครับยิงเข้าไปเรียบร้อยผมก็ทุกปืนปืนคู่ใจนะครับผมสำหรับที่ผมใช้อยู่นะครับเพราะว่าผมใช้ไปเรื่อยแล้วครับ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้เดินมาตรงนี้ครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วครับยังไม่ทันทำอะไรเลยครับ มาครับแปลงเป็นลิงไปก่อนอ้าวแล้วเขาไม่เห็นครับจังหวะนี้ก็ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปเราจะไม่แพ้เด็ดขาดครับเรียบร้อยผมสามารถเก็บคิวไปได้นะครับผมสำหรับตานี้นะ ตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันครับผมก็เพื่อนของเราสามารถเก็บไปได้นะครับ ตรงนี้ครับผมสามสามแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าพลิกมายังไงเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับยิงเข้าไปเรียบร้อยผมก็ล้มไปนะครับสามเก็บคิวเลยครับ สามเก็บคิวไปโอเคครับผม จังหวะนี้วิ่งมาแล้วโดน snipe ไปโอ้ผู้เจ็บปวดรวดร้าวแล้วก็โดนยิงล้มไปอีกครับผมเหลือคนเดียวครับผม เหลือเบอร์สี่คนเดียวครับนี่ครับก็ตายไปครับสำหรับตานี้ก็มีเพื่อน เอ เอฟ เค ด้วยนะครับเราเลยไม่เสียดาวนะครับผมเกมที่สามสิบเจ็ดครับผม สำหรับเกมที่สามสิบเจ็ดเนี่ยผมก็ตั้งป้อมยิงศัตรูตรงนี้ครับยิงไปหนึ่งนะครับผมล้มไปหนึ่งนะแล้วก็พยายามพันยามาครับแต่ว่าไม่ต้องพันก็ได้มีกองไฟครับ เนี่ย เนี่ยติดแมงมุมเหนียวหนืดแต่ว่าผมก็ยิงล้มไปหนึ่งนะแล้วก็พยายามจะยิงตัวไกลนะแต่โดนตัวไกลส่องมาแล้วตายเลยครับ แต่เพื่อนของเราก็เก็บงานไปได้จังหวะนี้เราโดนวงนะครับผมบีบมาตรงนี้แล้วเพื่อนก็เรียบร้อยครับผมไม่รอด จังหวะนี้ ตัดมาตรงนี้เราก็ตายอีกแล้วครับผมตัดมาตรงนี้ครับผมเราก็ยังโดนกดเหมือนเดิมนะครับโดนวงบีบเหมือนเดิมเลยนะครับผม ทำให้เรานั้นแพ้ไปในวินนี้ครับผม ในวินนี้ผมเราจะไม่ยอมอีกต่อไปผมได้ทำการซื้อคอร์ดมานะครับแล้วศัตรูก็โถมใหญ่เลยครับผมทั้งโยนระเบิดทั้ง skill อะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับจังหวะนี้ออกมาครับ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปเจ็บมากครับจังหวะนี้ยิงสู้ครับแล้วเขาโผล่มายิงสู้อีกครับผมไม่ยอมครับแต่ก็โดนศัตรูเข้าหลังทำให้ผมล้มไปนะแต่ไม่ต้องห่วงครับผมแจ้งตำแหน่งให้เพื่อนร่วมทีมรู้แล้วนะครับผมก็ยิงไปครับเรียบร้อย จังหวะนี้ถือคอร์ดมาตั้ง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  เรียบร้อยครับผม ล่วงไปหนึ่งนะ ติดเลยครับ ในวันนี้ตั้งป้อมปืนตุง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 สาหัวเรียบร้อยล้มไปครับเรียบร้อยครับผมล้มไป และเพื่อนของเราก็สามารถเก็บคิวไปได้อย่างง่ายดายครับผมสำหรับเกมนี้ จังหวะนี้ผมก็เล่นคอร์ดกับ เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ มานะครับผมแต่ว่าเพื่อนของเราก็ทยอยล้มไปทีละคนทีละคนนะครับผมทำให้ผมนั้นเหลือคนเดียวแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ล่นใหญ่เลยครับไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับปืนก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยนะครับ ลิงก็ไม่มีนะ skill ก็ไม่มีด้วยนะครับ ยังไงครับจังหวะนี้วิ่งเออเออเวอเวอมาครับ ไม่รู้เลยครับศัตรูเข้าหลังแล้วเรียบร้อยผมทำให้ผมนั้นตายไปในเกมนี้นะครับผม ก็แรงไม่ลบนะเพราะว่าผมมีบัตรประกันดาวนะเกมที่สามสิบแปดนะผมกับเกมที่สามสิบแปดนะผมก็วิ่งมาด้วย ยู เอส พี นะผมแล้วก็ยิงแล้วก็ฟันฟันเรียบร้อยผมโดนเกี่ยวเข้าไป ทำให้เรานั้นซ้ำศพศัตรูได้ครับผม ตรงนี้นะผมก็พยายามล่อให้เพื่อนนั้นเข้าหลังศัตรูให้ผมสักทีนะผม มาที่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปล่อเข้าไปครับและเรียบร้อยเพื่อนของเราก็สามารถเข้าหลังศัตรูและเก็บไปได้อย่างง่ายดายครับและตรงนี้เราก็ชนะไป เกมนี้ครับผมเหลือศัตรูเพียงคนเดียวและเบอร์หนึ่งสามารถฆ่าศัตรูได้หรือเปล่าเรียบร้อยครับผม ทำได้นะผมและเกมนี้ผมลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาปุ๊บศัตรูวิ่งมาผมก็ยิงเลยยิงเลยเรียบร้อยผมทำให้เราเก็บคิวไปได้นะครับ มาเกมนี้ครับผมเกมสุดท้ายแล้วนะครับผม สำหรับอ่าตานี้นะ ก็ผมก็ได้ทำการยิงไปนะครับล้มไปหนึ่งแล้วก็ตัดมาตรงนี้เลยครับยิงไปครับยิงไปครับเรายิงไปครับรอจังหวะเขาเข้าโผล่แล้วก็ยิงเรียบร้อยผมทำให้เราชนะไปได้ เกมนี้ก็บวกมาเป็นเจ็ดดาวแล้วนะครับผมเกมที่สามสิบเก้าครับ เกมที่สามสิบเก้าเนี่ยผมก็ตัดมาตรงนี้เลยครับตัดมาไกลมากๆสำหรับเกมที่สามนะก็ผมก็เอาพาราฟอร์พยายามยิงศัตรูให้ล้มนะครับผมมีเพื่อนทักมาพอดีครับแต่ไม่ใช่ปัญหาผมก็สามารถยิงศัตรูล้มได้อยู่ดีครับ เล่นเลยไหมเล่นอะไรล่ะแล้วจังหวะนี้ยิงเข้าไปก็ล้มไปแล้วจังหวะนี้เพื่อนพยายามชุบผมนะศัตรูโดดลงมาช้าเกินไปหรือเปล่าผมก็จังหวะนี้ทำการอ้อมมาแล้วยิงเรียบร้อยแต่เพื่อนเราก็ได้คิวไปนะครับ นี่ครับยิงยิงครับโอ้โหแล้วไม่ไหวจริงๆครับ เกมนี้ครับผมเขาวิ่งตรงๆมาชาร์จผมเลยนะคนสงสัยนะทำไมผมไม่ยิงนะผมชักแม็กอยู่นะครับแล้วมีเบอร์หนึ่งออกนะครับก็ทำการรายงานไปครับ เกมนี้ก็แพ้นะครับผมไม่ต้องสืบเลยครับ เกมสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ครับผมก็คือเกมที่สี่สิบก็โดนแมงมุมล็อกไปนะครับ โหเดินไม่ออกเลยทีเดียวเชียวครับจังหวะนี้แต่ก็สามารถชนะได้นะครับเกมนี้ผมก็พยายามยิงตัวสูงครับแล้วก็มีตัวไกลนะผมบวกผมมาแล้วเกือบตายแล้วก็โดนสกายเลอร์เจาะมาครับพยายามวิ่งแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับผมไม่ทันนะครับ ในเกมนี้แน่นอนครับผมเบอร์สี่นั้นไม่สามารถเอาชนะให้เราได้นะครับแล้วก็ตายไป จังหวะนี้ผมวิ่งมามึนๆเออเออจังหวะนี้โดนยิงล้มไปโหจากตัวตรงนู้นเลยครับมองไม่เห็นเลยครับผม จังหวะนี้เลือดน้อยแล้วโผล่เรียบร้อยตายไป และผมก็มาดูเบอร์สามและเรียบร้อยครับผม เราแพ้ไปอีกแล้วผมสำหรับใน อี พี นี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาทำ อี พี ห้าให้นะครับผมเร็วๆนี้นะครับ